ผมเป็นคนที่ชอบอ่านติดนิสัยมาตั้งแต่เด็ก ทุกวันนี้ก็ยังอ่านข่าวสารข้อมูล ความเห็นคนโน้นคนนี้ หรือไม่ก็ดูคลิปวิดีโอจาก Facebook จาก YouTube จาก Line หรือไม่ก็อีกอันนึงก็สนใจในหัวข้อของคลิปวิดีโอของทางตะวันตก คลิปวิดีโอของทางรัสเซีย คลิปวิดีโอของทางจีน อ่านเสร็จดูเสร็จ ถ้าไหนมีเรื่องราวมีสาระฟังดูสมเหตุสมผล ผมก็ส่งต่อ หรือไม่ผมก็ปริ้นให้ทีมงาน ให้ลูกให้หลาน ให้ลูกน้องอ่านบ้าง เพื่อเป็นการเปิดมุมมองขยายองค์ความรู้ให้กับคนรอบตัว ถ้าไหนสำคัญหน่อยก็จะให้ทีมงานรายการ sondhitalk นำข้อมูลชิ้นนั้นๆไปค้นคว้าเพิ่มเติม สืบค้น background นำมาเชื่อมโยงปะติดปะต่อ ถกเถียงเรียบเรียงทางความคิด ก่อนจะนำมาเสนอผ่านรายการคุยทุกเรื่องสนธิในวันศุกร์ นอกจากนั้นแล้วข้อความใน inbox ที่ส่งมานั้นผมก็ได้อ่านทุกข้อความ หลายๆเรื่องผมก็มอบหมายให้ทีมงานไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะฮะบางอันที่มีเหตุมีผลก็ทำบางอันที่จนปัญญาด้วยเกล้าในการทำเพราะว่าเรื่องราวมันเยอะเหลือเกิน แล้วเรื่องราวมันค่อนข้างเล็กมันไม่ใหญ่และมีการสั่นสะเทือนสังคมได้ ผมก็ต้องวางเอาไว้ว่าเป็นตัวเลือกตัวต่อไป inbox อันหนึ่งเนี่ยที่คนเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะฮะนั่นคือความขัดแย้งของอเมริการัสเซียและจีน ผมเชื่อว่ามีการถกเถียงกันมาตลอดเวลาและ inbox ที่ตั้งข้อสงสัยมาเยอะมาก คือคำถามที่ว่าคุณสนธิครับ คุณสนธิคะถ้าอเมริกากับรัสเซียรบกันเนี่ยใครชนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคำถามเรื่องนี้มีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรัสเซียบุกยูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เมื่อ 5 เดือนที่แล้ว ฝั่งที่เชียร์อเมริกานี่แน่นอนที่สุดก็บอกอเมริกาชนะแน่นอน เพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มามีอเมริกามีกองทัพที่เข้มแข็งที่สุด มีฐานทัพอยู่ทั่วโลกกว่า 800 แห่ง ไม่ว่าจะดูเรื่องกำลังทหารเทคโนโลยีหรืองบประมาณแล้ว อเมริกาไม่มีทางแพ้ อยู่ที่ว่าปืนนัดแรกที่ยิงกันจะยิงกันเมื่อไหร่ และที่สำคัญท่านผู้ชมยิงที่ไหนยิงในเอเชียแปซิฟิกหรือว่ายิงในยุโรป ผมเอาแผนภูมิงบประมาณประจำปีที่แล้ว 2564 คศ 2021 ที่ใช้ด้านทางกลาโหมทางทหารของอเมริกา อเมริกานั้นใช้เงินปีที่แล้วเนี่ยในการสร้างแสนยานุภาพทางการทหารถึง 801,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เท่ากับ 29.3 ล้านล้านบาท 29.3 ล้านล้านบาทเนี่ย37 28 ตกประมาณ 7 เท่าของงบประมาณแผ่นดินของประเทศไทย ยอดของการใช้งบประมาณในการกลาโหมของอเมริกานั้น รวมอีก 9 ประเทศที่รองลงมาเนี่ยยังน้อยกว่าอเมริกาประเทศเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักการก็คือง่ายๆ จะเห็นได้ชัดว่าอเมริกานั้นเสริมแสนยานุภาพทางการทหารเนี่ยเพื่อเอาไปเสริมฐานทัพที่ตัวเองมีอยู่ในประมาณ 800 แห่ง เพื่อที่จะรุกรานโลกนี้ท่านผู้ชม รองจากอเมริกามีจีน อินเดีย อังกฤษ รัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมนี ซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย 9 ประเทศนี้ยังสู้งบประมาณของอเมริกาประเทศเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าอเมริกาคือคนที่ลงทุนในทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์มากที่สุด อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับ การทำสงครามของในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของอเมริกานั้น ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วแสนยานุภาพอเมริกาจะใหญ่กว่า แต่ถ้าทำสงครามในพื้นที่ซึ่งเป็นหน้าบ้านของจีนไม่ง่ายละครับ แม้ว่าอเมริกาจะกระจายฐานทัพไปทั่วโลกถึง 800 แห่ง อเมริกามี 6 กองเรือที่มีเรือทุกเครื่องบินครอบคลุมทุกทวีปทุกมหาสมุทรและทุกทะเลทั่วโลก แต่ถ้าได้มีการยิงปืนนัดแรกในสงครามเอเชียแปซิฟิกแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะวัดการแพ้ชนะด้วยยอดแสนยานุภาพเมื่อเปรียบเทียบระหว่างอเมริกากับจีน ผมเอากองเรือต่างๆเนี่ยตั้งส่งเป็นแผนที่ให้ขึ้นดู ประเด็นสำคัญท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดสงครามในเอเชียแปซิฟิกหรือทะเลจีนตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันหรือญี่ปุ่นนั้นสำหรับจีนแล้วถือว่าเป็นการสู้รบที่หน้าบ้านตัวเอง ส่วนอเมริกาได้มีการรบนอกบ้าน โดยอาศัยกองเรือที่ 7 ฐานบัญชาการหลักอยู่ที่เมืองโยโกซุกะในจังหวัดคานางาวะ ใกล้ๆกับเมืองโยโกฮาม่าหน่วยบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของอเมริกานั้นมีฐานบัญชาการหลักอยู่ที่เกาะฮาวาย จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ 2 ปีกว่าที่แล้วผมเคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้ไปแล้วในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่ 34 ออกอากาศครั้งแรกวันศุกร์ที่ 22 พฤษภาคม ว่ามันเคยมีหน่วยงานคลังสมองท่านผู้ชมครับ พวก think tank ไงท่านผู้ชม ด้านนโยบายโลกที่ตั้งอยู่ในสหรัฐ หน่วยงานนี้เป็นของสหรัฐเอง ชื่อ Rand Corporation หน่วยงานนี้เนี่ยหน่วยงานคลังสมองเปิดเผยถึงผลการจำลองสถานการณ์สงครามสู้รบ บางคนถึงบอกว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ระบุว่าถ้าอเมริกาต้องทำสงครามกับชาติมหาอำนาจด้านการทหารอย่างรัสเซียและจีนจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ ได้มีการทำ simulation คือจำลองเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 3 ระหว่างอเมริกาฝั่งหนึ่ง จีนและรัสเซียฝั่งหนึ่งจำลองเหตุการณ์นี้ 3 ครั้ง ผลออกมาว่า simulation ทั้ง 3 ครั้ง อเมริกาแพ้ราบคาบทั้ง 3 ครั้ง มีนาคม 2562 บริษัท Rand Corporation ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไร องค์กรคลังสมองด้านนโยบายโลกที่ตั้งอยู่ในอเมริกา เปิดเผยถึงสถานการณ์สู้รบโดยจำลองเหตุการณ์ อ้างว่าตั้งทฤษฎีว่าถ้าอเมริกาต้องทำสงครามกับชาติมหาอำนาจด้านการทหารอย่างรัสเซียจีนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าอเมริกานั้นคือฝ่ายน้ำเงินพ่ายแพ้อย่างหมดรูปให้กับรัสเซียจีนคำพูดของนายเดวิดโอชมาเน็กบอกว่าเราจะสูญเสียผู้คนจำนวนมากสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากเราจะล้มเหลวในการทำตามเป้าหมายที่จะป้องกันการรุกรานจากศัตรูซึ่ง นักวิเคราะห์ด้านสงครามของ Rand Corporation ได้พูดออกความเห็นให้กับศูนย์เพื่อความมั่นคงของอเมริกาใหม่ ที่เขาเรียกว่า Center for New American Security ทั้งนี้การจำลองสถานการณ์สู้รบในสนามจะแบ่งออกเป็น 5 แนวรบ คือบกน้ำอากาศอวกาศและไซเบอร์ แนวรบบนท้องฟ้าเนี่ยฝ่ายแดงหมายถึงรัสเซียและจีน การจำลองเหตุการณ์เนี่ยปรากฏว่ามักจะทำลายเครื่องบินล่องหนตั้งแต่อยู่บนรันเวย์จมเรือรบทำลายฐานทัพ และจัดการระบบสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการทหารของอเมริกาเสียอยู่หมัดเลย นายโรเบิร์ตเวิร์กอดีตรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอเมริกากล่าวว่าในทุกกรณีเครื่องบิน F-35 ที่เป็นเจ้าเวหาเมื่ออยู่บนน่านฟ้า จะถูกจัดการอย่างเรียบร้อยโรงเรียนจีนเมื่อจอดอยู่บนพื้น เขาทั้งนี้ทั้งจีนและรัสเซียยังไม่เสร็จสิ้นการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ซึ่งมีเทคโนโลยีระดับสูงเทียบเท่าและเหนือกว่า F-35 มี แต่นักวิเคราะห์บอกว่าเมื่อเครื่องบินไฮเทคอยู่จอดอยู่บนพื้นดินมันกลายเป็นเป้าที่ถูกโจมตีให้ได้อย่างง่ายดายผมเอารูปของนายเดวิดโอชมาเน็กและก็นายโรเบิร์ตเวิร์กมาให้ขึ้นให้ดู และกองเรืออเมริกาล่ะครับสำคัญแค่ไหน กองเรืออเมริกาถูกกันออกจากสงคราม นี่คือนักวิเคราะห์บอกว่าหลังจากทำจำลองเหตุการณ์แล้วบอกว่า เรือที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนั้นจะประสบความยากลำบากในสงครามลักษณะนี้โอชมาเน็กเผย และเขาพูดต่อว่าเรือทุกเครื่องบินและเรือที่รายรอบอยู่จะตกเป็นเป้าได้อย่างง่ายๆแม้การกำจัดเรือเหล่านี้ให้สิ้นซากจะเป็นเรื่องยาก แต่ว่าถ้าจะตัดเรือเหล่านี้ออกจากการสู้รบก็ไม่ได้ยากอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว อีกความเห็นหนึ่งของผู้เชี่ยวชาญในการรบทางเรือประเมินว่า ตอนนี้เนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาต้องดำเนินการห่างจากแผ่นดินจีนอย่างน้อยพันทะเลไมล์ทะเลไกลมากท่านผู้ชม แต่เท่าที่ผมเช็คข้อมูลและค้นคว้ามา ขีปนาวุธป้องกันชายฝั่งของประเทศจีน ตอนนี้มีรัศมีมีพิสัยไกลได้ถึง 3,000 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่บอกต้องตั้งห่างจากชายฝั่งจีนพันไมล์เนี่ยพันไมล์ทะเลก็อาจจะไม่ใช่อีกต่อไปละอาจจะต้องตั้งออกไปไกลถึง 2,000 ไมล์ทะเล ถ้าตั้งไกลไปถึง 2,000 ไมล์ทะเลนี่ท่านผู้ชมครับรู้ไหมว่ามันเกือบจะไปถึงเกาะฮาวายแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าต้องตั้งไกลออกไปขนาดนั้นเพื่อหลบเลี่ยงขีปนาวุธ ซึ่งจีนในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาขีปนาวุธเพื่อทำลายกองเรือโดยเฉพาะเนื่องจากอเมริกานั้นเน้นที่กองเรือที่ 7 กองเรือที่ 6 กองเรือที่ 5 เพราะฉะนั้นจีนจะเน้นขีปนาวุธที่สร้างขึ้นมาในตระกูลตงฟัง DF ซึ่งวางไว้ตามริมชายฝั่งแล้ววางซ่อนเอาไว้วางอยู่บนรถยิงจากถนนยิงจากรถบรรทุกได้ รวมไปจนถึงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่า 10 เท่า ผู้เชี่ยวชาญทางเรือก็ยืนยันบอกว่าอย่างน้อยสุดต้อง 1,000 ไมล์ทะเลแต่ผมคิดว่าต้องมี 2,000 ไมล์ทะเลแล้วเพราะความเห็นอันนี้เนี่ยเป็นความเห็นที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วละ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยจีนพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลแต่ไม่ได้ข้ามทวีปที่สามารถจะยิงได้ 2-3 พันไมล์ทะเลได้ถูกเป้าอย่างแม่นยำมีหนำซ้ำแล้วเนี่ยผู้เชี่ยวชาญในการรบของ คลังสมอง Rand Corporation นะบอกเลยว่าถ้าสนามรบเราอยู่ที่ยุโรปฐานทัพเดียวที่จะเป็นแหล่งเติมเชื้อเพลิงให้เราได้ก็คือฐานทัพอากาศรัมสไตน์ซึ่งอยู่ในเยอรมนีแห่งเดียวเท่านั้นเองอดีตรัฐมนตรีช่วยกลาโหมระบุแม้เราจะมีกองพลน้อยชุดรบอยู่58กองพลแต่เราไม่มีความสามารถอะไรในการปกป้องฐานทัพเราได้เมื่อคุณไม่สามารถปกป้องฐานทัพคุณได้แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่คุณจะมีกองพันรบอยู่ถึง58กองพลทีนี้ถ้าอเมริกากระจายฐานทัพไปทั่วยุโรปและพื้นภูมิภาคแปซิฟิกถ้าอเมริกาไม่มีศักยภาพของระบบในการป้องกันจรวดขีปนาวุธจากอากาศซึ่งต้องเกิดขึ้นแน่ๆในสงครามขนาดใหญ่อเมริกาก็จะพ่ายแพ้อย่างชนิดที่เรียกว่ายับเยินเลยท่านผู้ชมครับในสงครามความขัดแย้งกับชาติที่มีศักยภาพใกล้เคียงระบบการสื่อสารด้วยดาวเทียมของอเมริการะบบสั่งการและควบคุม Command and Control ส่วนระบบสื่อสารไร้สายจะล่มระบบสมองระบบประสาทที่จะเชื่อมระบบต่างๆเข้าด้วยกันจะมีความกดดันอย่างสูงหรืออาจจะถึงขั้นล่มเลยโอชมาเน็กซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Rand Corporation ระบุว่าในสถานการณ์เช่นนี้ฝั่งจีนเรียกขานการโจมตีลักษณะนี้ว่าสงครามทำลายระบบ System Destruction Warfare เพราะจีนได้เตรียมพร้อมเรื่องนี้มานานแล้วส่วนท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยกลาโหมท่านเวิร์กระบุว่าฝั่งจีนจะทำลายระบบเครือข่ายอเมริกาทุกระดับแบบไม่มีหยุดพักซึ่งพวกเขาซักซ้อมในเรื่องนี้ตลอดเวลาขณะที่ฝั่งเราเมื่อใดที่เราเริ่มซ้อมฝั่งแดงก็จะทำลายระบบสั่งการและควบคุมของเราได้หมดเราจะหยุดซ้อมและบอกว่าเริ่มกันใหม่เถอะท่านผู้ชมครับจีนไม่ได้ต่างกว่าอิหร่านเพราะว่าเมื่ออเมริกาตั้งเป้าว่าจีนเป็นศัตรูแล้วและเช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้นอิหร่านและ อเมริกาและอิสราเอลก็มองอิหร่านเป็นศัตรูทั้งจีนและอิหร่านรู้ว่าแสนยานุภาพของจีนและอิหร่านถ้าปะทะกับอเมริกาโดยตรงนั้นอาจจะสู้ไม่ได้แต่ถ้ามารบที่ใกล้บ้านจีนก็สามารถที่จะออกแบบอาวุธยุทโธปกรณ์และแสนยานุภาพเพื่อทำลายเครือข่ายที่อเมริกาเคยชินในการสร้างโดยใช้กองเรือเป็นฐานลอยน้ำปฏิบัติการอยู่นี่คือที่มาว่าทำไมจีนถึงพัฒนาขีปนาวุธระดับพิสัยกลาง 3,000-4,000 กิโลเมตรซึ่งสามารถจะยิงออกจากชายฝั่งทำให้กองเรือของอเมริกาที่คิดว่าอยู่ห่างไป 1,000 nautical mile นั้นจะพอไม่พอละต้องถอยออกไปไกลอีกเมื่อถอยออกไปไกลอีกแล้วเนี่ยประสิทธิภาพประสิทธิผลของการบัญชาการหรือเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีเครื่องบิน F-35 อยู่เต็มลำจะทำยังไงถ้าจะบินออกมาจากระยะทางซึ่งห่างจากชายฝั่งจีนประมาณ 3,000 หรือ 4,000 กิโลเมตรมีที่ไหนจะเติมน้ำมันได้บ้างถ้าอเมริกาต้องทำสงครามแบบฉุกเฉินกับรัสเซียในแถบบอลติกในบอลติกคือในย่านของทะเลบอลติกนะฮะคือยุโรปตะวันออกหรือทำสงครามกับจีนในกรณีความขัดแย้งของไต้หวันบทสรุปของ Rand Corporation บอกว่าเราจะพบความพ่ายแพ้ทางการทหารอย่างแน่นอนนี่เป็นรายงานของคณะกรรมาธิการด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงของอเมริกาซึ่งเป็นคณะทำงานร่วมระหว่างผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเลือกโดยสภาคองเกรสระบุไว้ในรายงานเมื่อ4 ปีที่แล้ว4 ปีที่ผ่านมานี้ จีนรัสเซียอิหร่านได้พัฒนาขีปนาวุธให้มีพลานุภาพและอานุภาพสูงกว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วอย่างหลายหลายต่อหลายเท่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งขีปนาวุธที่ใช้ระบบไฮเปอร์โซนิกประเด็นท่านผู้ชมครับนั่นก็ที่ผมเล่าให้ฟังเป็นการประเมินหากเกิดสถานการณ์สงครามระหว่างอเมริกากับจีนรัสเซียปะทุขึ้นเมื่อ 3-4 ปีก่อนแต่ถ้ามาดูเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอีกประการแรกท่านผู้ชมครับรัสเซียไม่น่าจะมีเข้ามาส่วนร่วมโดยตรงกับความขัดแย้งครั้งนี้ในเอเชียแปซิฟิกหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าแนวรบยูเครนที่ติดกับยุโรปอีกประเด็นหนึ่งคือรัสเซียมีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการอยู่แค่ลำเดียวและเก่ามากรัสเซียไม่ได้มีผลประโยชน์มากมายอะไรในตะวันออกมากไปกว่าหมู่เกาะคูรินซึ่งเป็นปัญหาของญี่ปุ่นและก็ไม่ได้มีปัญหามากมายพอจะก่อสงครามได้เพราะฉะนั้นการสู้รบในมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนตะวันออกหรือทะเลจีนใต้น่าจะเป็นการวัดกำลังระหว่างอเมริกากับจีนเท่านั้นประการที่2ท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาในเชิงกำลังการทหารอเมริกาถือไพ่เหนือกว่าทุกชาติในโลกเห็นได้ชัดจากงบประมาณด้านกลาโหมจำนวนฐานทัพเรือบรรทุกเครื่องบินอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยมากกว่าใครทั่วโลกผมเอาข้อมูลให้ดูนะครับอัลจาซีราแสดงจำนวนฐานทัพของอเมริกากว่า750 แห่งใน 80 ประเทศทั่วโลกในปี 2563 แล้วผมเอาแผนที่อีกอันขึ้นมาดูให้เห็นตำแหน่งที่ตั้งของเรือบรรทุกเครื่องบินในการปฏิบัติการจำนวน 9 ลำที่อเมริกากระจายอยู่ทั่วโลกเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมไม่กี่วันมานี้เอง 2565 ผมเอาให้ดูเลยนะฮะจากภาพและตำแหน่งที่ตั้งเรือบรรทุกเครื่องบินอเมริกาด้านบนท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้เป็นภูมิภาคที่อเมริกาให้ความสำคัญมากที่สุดปัจจุบันนี้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินมาประจำถึง3ลำลำแรกก็คือ USS อเมริกาลำที่2คือ USS Tripoli ลำที่3คือ Ronald Reagan ซึ่งล่าสุดอเมริกาเพิ่งส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน Ronald Reagan แล่นเข้าไปใกล้หมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งจีนยืนยันว่ามีอธิปไตยเหนือหมู่เกาะนี้ส่วนที่ฮาวายอเมริกามีอยู่2ลำคืออับราฮัมลินคอล์นและก็ USS Essex มีการคาดการณ์ว่าถ้าไฟสงครามประทุขึ้นจริงๆในเบื้องต้นอเมริกาคงระดมเรือบรรทุกเครื่องบินจำนวน3ลำมาช่วยส่วนอีก2ลำก็มา standby รวม5ลำอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมกล่าวไว้ไปแล้วว่าถ้าเกิดสงครามจริงๆจีนถือว่ามารบกันหน้าบ้านตัวเองจรวดนำวิถียุทธอาวุธยุทโธปกรณ์เสบียงกองหนุนอะไรก็หาได้ทันทีอเมริกาต้องอาศัยฐานทัพที่วางไว้จุดต่างๆและเรือบรรทุกเครื่องบินจำนวน 3-5 ลำที่ตัวเองมีเป็นหลักที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาอเมริกาไม่เคยรบเต็มรูปแบบกับประเทศมหาอำนาจหรือประเทศที่มีกำลังรบใกล้เคียงตัวเองส่วนใหญ่แล้วจะรบกับประเทศที่มีศักยภาพทางการทหารด้อยกว่าและอ่อนแอกว่าอเมริกาทั้งสิ้นไอ้ประเภทวัดกันน้ำหนักต่อน้ำหนักแล้วใกล้เคียงกันเนี่ยอเมริกาไม่เคยรบทั้งนี้ทั้งนั้นประสบการณ์ครั้งสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามเรื่อยมาจนถึงสงคราม 20 ปีของอัฟกานิสถานพิสูจน์ว่ากองทัพอเมริกาไม่ได้แข็งแกร่งทั่วไป ดังที่คนเข้าใจประการที่ 3 เมื่อพิจารณาถึงคู่ปรับอเมริกาในกรณีสงครามภูมิภาคอินโดแปซิฟิกคือประเทศจีนซึ่ง 30 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเขารู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเขาต้องปะทะกับอเมริกาเขาก็เลยสั่งสมกองกำลังทางทหารทุกมิติจีนเพิ่งจะเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ชื่อฝูเจี้ยนลำแรกชื่อเหลียวหนิงเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเก่าของรัสเซียที่ซื้อมาจากยูเครนแล้วเอามาทำใหม่ลำที่ 2 คือซันตงซึ่งสร้างเองและลำที่ 3 คือฝูเจี้ยนและกำลังจะต่อลำที่ 4 ถึงลำที่ 6 ภายในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้ว่ากันว่าสิ้นทศวรรษนี้อีกไม่เกิน 8 ปีจีนจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินถึง 6 ลำเพียงพอที่จะยันอเมริกาได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธริมชายฝั่งยิ่งผสมกับขีปนาวุธริมชายฝั่งด้วยแล้วอเมริกาต้องเละอย่างแน่นอนที่สุดเพราะสำหรับจีนแล้วถ้าเรือบรรทุกเครื่องบินต้องล่มสลายไป 2 ลำเมื่อแลกกับของอเมริกาต้องล่มอีก 2 ลำนี้อเมริกาจะเสียเปรียบมากเพราะอเมริกาสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินได้ช้ากว่าจีนเยอะเลยท่านผู้ชมครับไม่เพียงแต่เรือบรรทุกเครื่องบินแต่ในภาพรวมแล้วท่านผู้ชมครับเราต้องมาดูจำนวนเรือรบของจีนที่เข้ามาประจำการในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมาปริมาณได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างรวดเร็วมากมีเรือดำน้ำแบบต่างๆกองกำลังเรือผิวน้ำแบบต่างๆเรือพิฆาตเรือฟริเกตยังไม่ต้องพูดถึงเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธต่างๆเหมือนภาพข้างล่างจะชี้ได้ชัดว่าปัจจุบันเรือประจำการของจีนนั้นเทียบเท่าอเมริกาแล้วในอีก 8 ปีข้างหน้าจะมีปริมาณมากกว่าอเมริกาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมครับผมเอารูปให้ขึ้นมาดูนะฮะประการที่ 3 ในเชิงเศรษฐกิจแท้ที่จริงแล้วถ้าวัดจากกำลังซื้อที่เขาเรียกว่า PPP Purchasing Power Parity จีนมีความใหญ่โตแซงทั้งอเมริกาและประเทศกลุ่ม EU ไปเรียบร้อยแล้วตัวเลขที่ผมแสดงให้เห็นด้านล่างนี้คือผ่านไป 20 ปีนับจากปี 2545 ถึง 2565 เศรษฐกิจจีนท่านผู้ชมครับเมื่อเทียบสัดส่วนเศรษฐกิจโลกเพิ่มจาก 8.1% เป็น 18.8% อเมริกาลดลงจาก 19.8% เหลือเพียง 15.8% EU ลดจาก 19.9% เหลือเพียง 14.8% ก็พิสูจน์ชัดเจนว่าทางเศรษฐกิจจีนก็นำไปทางแสนยานุภาพถ้ารบกันที่หน้าบ้านจีนก็แพ้จีนเพราะจีนเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์และอาวุธลับต่างๆไว้รองรับแสนยานุภาพอเมริกามาเป็นเวลา 20 กว่าปี 30 ปีแล้วท่านผู้ชมครับไม่ใช่เพิ่งทำแล้วขีปนาวุธอาวุธร้ายแรงต่างๆที่จีนพัฒนาในช่วงหลังนั้นเป็นขีปนาวุธและอาวุธร้ายแรงทำมาเพื่อทำลายแสนยานุภาพอเมริกาถ้าเกิดสงครามในทะเลเอเชียแปซิฟิกชัดเจนมากท่านผู้ชมนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับในแง่ประชากรจีนมีมากกว่ามีทหารพลทหารกำลังพลถึง2ล้านคนอเมริกามีแค่1,350,000 คนเมื่อจีนผนวกกำลังพลจำนวนมหาศาลบวกศักยภาพเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกบวกแสนยานุภาพทางยุทโธปกรณ์ที่ได้รับการเพิ่มศักยภาพทางเทคโนโลยีแตกต่างกว่าจีนเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับใจท่านผู้ชมที่ผมเคยกล่าวไว้กรณีไต้หวันจีนพูดมาชัดเจนว่าจะไม่ยอมลังเล และยอมจ่ายทุกราคายอมแลกกับทุกอย่างเพื่อรวมไต้หวันกลับสู่แผ่นดินใหญ่จีนใครจะมาขวางจีนไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ที่อเมริกาวางหมากเอาไว้ด้วยเหตุนี้ผมฟันธงลงไปได้เลยฟันธงเลยท่านผู้ชมว่าถ้าสงครามระหว่างอเมริกากับจีนปะทุขึ้นในวันพรุ่งนี้หรืออนาคตข้างหน้าอเมริกาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนครับนี่ผมพูดจากตัวเลขจากหลักฐานท่านผู้ชมที่เชียร์อเมริกาหรือเป็นติ่งอเมริกาผมต้องขอโทษด้วยนี่คือความจริงที่โหดร้ายที่ท่านคงคิดไม่ถึงเพราะท่านไปหมกมุ่นกับประเทศอเมริกาแล้วก็ท่านได้ข้อมูลข้างเดียวจากประเทศอเมริกาและท่านคิดว่าอาวุธอเมริกาเหนือกว่าของจีนณวันนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วครับท่านผู้ชม